สวัสดีครับ วันนี้ จะเป็น มาโชว์แล้วกันเดี๋ยวว่ารีวิวเลยเพราะว่า ก็ไม่รู้ว่ามัน ดู ยังไง <laughs> เป็น Power Box รุ่นแรก ที่ทำครับกล่องขนาดเล็ก ตอนนั้นโจทย์คือ ไม่มีสตางค์ ไม่ <laughs> มีปัจจัยแล้วก็ ใส่ว่าขอพอได้ใช้งานครับ ก็เลยทำการเจาะรู ให้มี USB แต่เน้น 12 โวลต์อ่ะเน้นช่องชาร์จ เน้นช่องจุดบุหรี่ให้มีเยอะไว้ก่อน เพราะว่า จะได้ เสียบ แบบอเนกประสงค์นะครับเพราะว่าตอนนั้นมีหัวชาร์จในรถอยู่ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ DC 2.1 มิล รวมกับตัว Bipolding ทีนี้ ตอนที่ทำตอนนั้น ตั้งใจว่าเนื่องจากว่ามีพลังงานหรือแบตเตอรี่น้อย ก็เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่เนี่ยมีแค่ 9 แอมป์และเป็นมือสองด้วย ก็ไม่รู้ว่ามันจะเก็บไฟหรือว่าอยู่ได้นานแค่ไหนในหนึ่งทริป หนึ่งคืนนะครับก็ไม่มีความเข้าใจก็เลยใช้ ระบบสวิตช์มันเลือกสวิตช์ selective switch เพื่อเลือก ไฟจากสองทางสองแหล่งครับตอนนั้นตั้งโจทย์ขึ้นมาอย่างนี้ ก็เลยจะมีสองช่องใช้งาน ช่องนี้จะมี ช่องจุดบุหรี่ DC จุดบุหรี่จะแกะยากนิดหนึ่งครับแล้วก็ USB charge แบบที่มีสวิตช์นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะมีเหมือนกันแต่จะมีช่องจุดบุหรี่เยอะหน่อย ประมาณว่าถ้า ใช้ ช่องใดช่องหนึ่งให้เลือกใช้ครับ ที่มาดูข้างในกัน ข้างใน แบบสักครู่ครับ ข้างในก็จะ มีแบตเตอรี่ แห้งครับแบตแห้ง2ลูกครับเอาไว้แบ่งใช้2ช่องใช้งาน ก็ มันปรับไม่ได้เลย ปรับไม่ได้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โทษนะ ตะกักเลย ก็ข้างในผมต่อไว้เป็น แบบ นี้นะครับก็คือจะมี แบตเตอรี่ 2 ลูกนะครับ มี DC Breaker DC Breaker นี่แยกกัน ไม่ได้มาด้วยกัน แล้วก็ DC Breaker คุมแบต 2 ลูก คุมตัวละลูก คุมขั้วบวก ครับแล้วก็ไฟจะวิ่ง เข้ามาที่ selector switch ก่อน เพื่อเลือกว่าจะใช้แบตลูกไหนนะครับ ก็คือเลือกรับวงจรรับไฟจาก รับกระแสจากเบรกเกอร์ตัวไหน นะครับ พอ ไฟวิ่งเข้ามา selector switch แล้ว ก็ selector switch ก็จะเชื่อมกันปลายทางเดียวกัน มาปล่อยเข้า relay 30 แอมป์ นะครับ แล้วก็ ตัว relay ก็จะจ่ายไฟให้ สวิตช์สองทาง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมจำไม่ได้ น่าจะเป็นอย่างนั้น ประมาณนี้ครับ ใช้ selector switch เดี๋ยวดูการทำงานผมลืมๆแล้ว เราเปิด เบรกเกอร์ พอเปิดเบรกเกอร์ปุ๊บ เราก็จะเปิด ตัวนี้ได้ เห็นไหมว่าอันนี้สวิตช์หลัก นี่คือ main switch ซึ่งยังไม่ได้ ทำงานเพราะว่าเรายังไม่ได้ selector นี่เรา select แล้ว ใช้แบตลูกซ้าย เปิดปุ๊บ แอมมิเตอร์ก็จะอ่าน แอมมิเตอร์ตัวนี้อ่านโวลต์ได้ อ่านโวลต์อ่านกระแส อ่านแอมอ่านแอม แล้วก็อ่านวัตต์ได้ แล้วก็ อ่านวัตต์อาว ได้ประมาณนี้ ก็ถ้าเราจะใช้ช่องนี้เราก็เปิด ช่องนี้ก็จะมีไฟมา มี DC 2.1 1 รู แล้วก็มี ช่องจุดบุหรี่ แล้วก็มี USB Charge ที่มีวัดโวลต์ ด้วยครับ ก็วัดได้ แต่เสียบได้รูเดียว ครับ แล้วก็ ถ้าเราเปลี่ยนจากตัวช่องนี้เราไม่ใช้ แล้วก็ใช้ช่องซ้าย ซึ่งจริงๆทั้งสองช่องอ่ะ ใช้ได้พร้อมกัน แต่ว่า ตอนที่เราใช้เราก็ ต้องตั้งสตินิดนึงว่าจะ ใช้ช่องไหนเป็นหลักแล้วกันครับ เลือกซ้ายเลือกขวา นี่ปิดปุ๊บ ช่องซ้ายก็จะมี DC 4 รูนะ มี Bipolding แล้วก็มีช่องจุดบุหรี่ 3 รู แล้วก็มี ช่อง USB Charge อีกหนึ่งที่มีวัดโวลต์ด้วย ผมทำช่องจุดบุหรี่เยอะ ผมก็เลยใช้ตัวนี้มาช่วยครับ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะ เพราะว่าเวลาใช้จริงตัวนี้ออกทริปประมาณ 3 ทริปละ ตัวเนี้ยผมเสียบช่องจุดบุหรี่จึง แล้วก็ชาร์จมือถือได้ เพราะสายมันยาวก็คือตัว power box เนี่ยวางไว้หน้าเต็นท์ที่อยู่ในโซนเฉลียงของเต็นท์นะครับ แล้วก็ลากตัวเนี้ย เข้า ข้างในเต็นท์ เข้าไปชาร์จโทรศัพท์ได้ กลายเป็น ได้ใช้ประโยชน์จริง แล้วก็จะมีหลายรูมี 3.1 แอมป์มี fast charge นู่นนี่นั่น ซึ่งก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ชาร์จธรรมดานี่แหละ ทีนี้ถ้าสมมุติเราจะเปลี่ยนจาก แบตลูกซ้ายไปแบตลูกขวา แล้วก็เลือก selector switch มี3ทิศ ทิศซ้ายแบตลูกซ้าย ทิศกลางคือปิดตัดไฟ ทิศขวาคือแบตลูกขวา ซึ่งสวิตช์ทั้งสองตัวก็จะคุมการใช้งาน ในตัวมันเอง แต่จะรับไฟ จากรีเลย์ทั้งคู่ประมาณนี้ ครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น main switch ก็จะตัดวงจรการทำงาน ของตัวสวิตช์ทั้งหมด ตัว main switch จะรับ จะ main switch ตัวสีส้มจะควบคุมไฟ ของรีเลย์ ตัวรีเลย์ตัวสวิตช์ main switch เนี่ย จริงๆตัวสวิตช์เองมันรับไฟได้ 30 แอมป์แต่ว่า ผมเอาไปคุมไฟของรีเลย์ 30 แอมป์เช่นกัน เพื่อให้รีเลย์จ่ายไฟแทนตัวสวิตช์เอง แต่ว่าตัวสวิตช์เนี่ย จะรับไฟจากขา 87 ของรีเลย์ ประมาณนี้ฮะ ก็ ต่อง่ายๆ Solar Charge เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่น 20 แอมป์ มันจะบอก เปอร์เซ็นต์แบต ผมก็เลยไม่ได้ติด เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ เพราะว่า มันบอกเปอร์เซ็นต์แบตอยู่แล้ว แต่ผมลอยขา solar charge ไว้ ผมยังไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันก็ไม่มีโอกาสที่จะชาร์จโซลาร์เซลล์ ผมติดฟิวส์ทั้งหมด ทุกชุดอะชุดไหนที่เป็นชุดการใช้งานก็จะติดฟิวส์เข้าไปขั้นขั้นทั้งหมด รวมไปถึง ฟิวส์แยกที่เขาแถมมาด้วย ครับประมาณนี้ นี่เป็นฟิวส์ของตัวช่อง Bipolding แล้วก็กรณีจำเป็นซึ่งยังไม่เคยใช้สักที ก็ มันนี่มันแค่ 50 วัตต์เองมั้ง ก็ไม่รู้ใช้อะไรได้บ้าง150 วัตต์ แต่ว่าก็ Made in China ก็หารสัก 3 แล้วกันครับ น่าจะได้ประมาณ 50 วัตต์มีอะไร ก็ไอเดียนี้ได้มาจากพี่ๆใน YouTube ทั้งหมดนะครับ ก็เรียกว่า Copy แล้วกัน เพราะผมไม่ได้มีความรู้ ทางด้าน พวกนี้เลย มีความรู้เฉพาะตอนเรียนมัธยมแล้วก็ทิ้งไป ก็มารื้อฟื้นอีกทีตอนที่ทำแล้วก็ได้ ทบทวนความรู้จากพี่ๆยูทูบเบอร์ทั้งหมด ถึงได้ทำ Power Box ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ออกทริปหลายทริปละ ออกทริปหลายทริปละ แล้วก็ได้ใช้จริง โจทย์ของผมก็คือว่าที่ผมไม่ทำไอ้พวกสวิตช์ลอยขึ้นมาเนี่ย เพราะผมกลัวฝน แต่ตอนที่ใช้จริงๆเนี่ย มีประโยชน์ตรงที่ว่าผม ปิดแล้วก็แง้มๆฝาไว้แล้วก็เสียบช่องไอ้ตัวจุดบุหรี่ตัวนี้ แง้มฝาไว้แล้วก็เสียบไว้อย่างนี้ แล้วก็แง้มไว้อย่างเงี้ยแล้วอันนี้ก็ลากเข้าไปในเต็นท์ ปรากฏว่าน้ำค้างลง มันค่อนข้างจะลงเยอะ จนไอ้เนี่ยเปียกไปหมดเลย เพราะนั้น พวก สวิตช์ต่างๆที่มันไม่ได้กันน้ำเนี่ยมันก็จะน่าจะมีประโยชน์ ผมก็เลยไม่ได้ทำหมุดอะไรลอยขึ้นมา ผมทำให้มันมีฝาปิดทั้งหมดนะครับ เหมือน power box สีส้มอีกใบหนึ่ง ก็ทำเหมือนกันก็คือไม่ทำหมุดอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาออกมาจากตัวกล่องให้มันอยู่ภายใต้ ตัว cover slip ที่เป็นแผ่นพลาสติกนี้หมด และเรายังสามารถมอนิเตอร์ต่างๆได้ด้วย นะครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมไม่รู้เสียงจะเบาหรือเปล่านะ ขอบคุณมากครับ